พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องผีที่จะนำมาเล่าในวันนี้คือเรื่อง ผีบนดอยอาถรรพ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่ง กับผมได้อ่านแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มีความสนุกและน่ากลัวอยู่มาก เลยนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังกันครับ เริ่มเรื่องกันเลยนะครับ ท้องถิ่นเมืองล้านนาในอดีต ล้วนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ใหญ่หลากหลายชนิด และพื้นที่ป่าในอดีตนั้นมีมากมาย ผู้คนในแต่ละที่จึงมีอาชีพในการล่าสัตว์และหาของป่าขาย ในป่าลึกป่าใหญ่มีแต่เรื่องลี้ลับ ชาวบ้านพื้นถิ่นต่างเชื่อถือและเคารพยำเกรงในความอาถรรพ์ของป่าดงพงไพร หากต้องย่างกายเข้าไป ก็ต้องมีการบวงสรวง บอกเจ้าป่าเจ้าเขาถึงจุดประสงค์ที่จะเข้าไป แล้วก็ต้องรักษาสัจจะอันได้กล่าวไว้ข้างต้นตลอดเวลาที่อยู่ในป่า เช่น หากกล่าวว่าจะไปขอยิงสัตว์เพื่อเลี้ยงปากท้องสักตัว แต่พอยิงได้ตัวหนึ่งแล้ว แต่ยังยิงเพิ่มอีก ก็มักจะเจอเรื่องอาถรรพ์ต่างๆนานา บางรายหนักหนา ถึงขนาดต้องเอาชีวิตไปทิ้งไว้กลางป่า กลายเป็นผีป่า เฝ้าป่าไปก็มี พรานป่ากลุ่มหนึ่งได้เดินทางไปล่าสัตว์รอนแรมอยู่หลายมื้อหลายวัน กระทั่งเดินลึกเข้าไปในผืนป่าใหญ่ ต้นไม้เริ่มเป็นลำใหญ่ขนาดหลายคนโอบอยู่หนาแน่น กิ่งก้านใบปกคลุมกางกั้นอยู่หนาทึบ แสงแดดแทบส่องไม่ทะลุถึงพื้น แม้แต่เดินในเวลากลางวันก็เหมือนเดินในยามเย็น บรรยากาศจึงเย็นยะเยือกตลอดเวลา พวกพรานป่าตกลงกันว่าจะหาที่พักเอาแถวๆนี้ เพราะหากเย็นไปกว่านี้ถ้ายังไม่ได้ที่พักเกรงจะไม่ปลอดภัย จึงพากระเดินเข้าป่าลึกเพื่อเข้าไปหาที่ทำเลที่เหมาะสม กระทั่งทางเริ่มชันขึ้น มองลัดเลาะผ่านต้นไม้ไปข้างหน้า เห็นภูเขาลูกเล็กๆลูกหนึ่ง ตั้งอยู่โดดเดี่ยว เป็นดอยโทน เมื่อพรานป่ามองไปที่เขาลูกนั้นกลับแปลกใจตรงต้นไม้ที่มีใบสีเขียวคล้ำมากกว่าบริเวณรอบๆหัวหน้าพรานพยักหน้าให้เป็นที่รู้กันว่าจะไปพักที่ดอยโทนลูกข้างหน้านั้น หนทางเริ่มสูงชันจนต้องเอามือจับต้นไม้แล้วเหนี่ยวตัวขึ้นเป็นระยะระยะเดินยากไปยาก จนกระทั่งทะลุเข้าเขตป่าดอยประหลาด รู้ได้จากต้นไม้กับบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เมื่อมาถึงจุดหมายหัวหน้าพรานไม่ลืมที่จะจุดธูปขอขมาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าพวกเราเป็นชาวบ้านมาเพื่อล่าสัตว์ขอพักอาศัยอยู่เพียงชั่วคืนขออันตรายใดๆอันเกิดจากสัตว์หรืออาถรรพ์ใดๆอย่าได้เกิดมีกับพวกข้าพเจ้าเลย ว่าแล้วก็ปักธูปลงดิน พร้อมวางเครื่องสังเวยอันมีดอกไม้ป่าที่พอหาได้แถวๆนั้น เมื่อเลือกต้นไม้ที่จะสร้างห้างอยู่ข้างบนได้จึงแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ บางก็ไปฟันไม้ทำนั่งห้างบางก็จัดแจงหาฟืน พวกที่หาฟืนเดินอ้อมไปอีกทางเก็บไม้แห้งเรียงรายตามทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปพบเข้ากับอะไรบางอย่าง ลักษณะเหมือนถ้ำ ทุกคนไม่รอช้าเอาฟืนมากองรวมกันแล้วเดินไปเพื่อจะสำรวจถ้ำทันที เมื่อทีมหาฟืนเดินทางมาถึงทางเข้าถ้ำ ทุกสายตามองสำรวจเข้าไป ก็ต้องประหลาดใจ ลานดินถ้ำสะอาดเรียบโล่งไม่มีต้นไม้สักต้นหรือแม้แต่ใบไม้สักใบ เหมือนมีใครมาปัดกวาดไว้เป็นอย่างดี ทุกคนเริ่มเดินผ่านลานไปสำรวจอย่างระมัดระวัง บางก็ยกมือไหว้ บางก็ท่องบนคาถาอยู่งึมงำ เมื่อเข้าไปภายในถ้ำไม่กี่เมตร ที่ผนังถ้ำมีอะไรบางอย่างถูกแขวนอยู่แนวยาว ค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆปรากฏว่า เห็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นสล้อ ขลุ่ย และอุปกรณ์ทอผ้าถูกแขวนไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ถัดเข้าถ้ำไปไม่ลึกมากมีถ้วยชามกระทะใบบัว อุปกรณ์ทำครัว ทำจากทองเหลืองและดีบุก ต่างคนต่างตกตะลึงคิดไม่ถึงว่าในป่าลึกขนาดนี้จะมีคนเอาเข้าของอย่างนี้มาเก็บไว้ ถ้วยโอชามที่มีทั้งกระเบื้องเคลือบและโลหะมีค่าอยากที่ชาวบ้านสามัญจะมีไว้ครอบครอง ลานดินพื้นถ้ำสะอาดเหมือนมีคนดูแลเป็นอย่างดี พรานคนหนึ่งพอมีฝีมือทางด้านดนตรี จึงลองปลดซึงจากผนังถ้ำลงมาดีด เสียงซึงดังก้องกังวาน ม่วนเพราะเสนาะหู ติดอกติดใจ จึงถือวิสาจะเอาติดไม้ติดมือมาด้วย กะจะเอามาเล่นสักคืน แล้วพรุ่งนี้ค่อยเอาไปคืน พรานมารวมตัวกันหุงหาอาหาร ฝ่ายสำรวจหาฟืนจึงเริ่มเล่าสิ่งที่ไปพบมาอย่างตื่นเต้น พร้อมกับเอาซึงที่เอามาจากถ้ำมาดีดอวดเหล่าเพื่อนพราน เมื่อได้ฟังเสียงซึงทุกคนก็ตื่นเต้น คำถามคำตอบสวนกันไปมาอย่างเมามัน ยิ่งฟังไปฝ่ายที่มองไม่เห็นก็ยิ่งอยากเห็น กะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องออกไปดูให้เห็นกับตาให้ได้ มีแต่หัวหน้าพรานเท่านั้นท่าทางหนักใจ ไม่มีคำถาม ไม่พูดอะไร ตะวันลับฟ้าความมืดเข้ามาปกคลุม เหล่าพรานปีนต้นไม้ขึ้นไปนอนบนห้างข้างบน เมื่อไปถึงบางก็สูบยา บางก็พนมมือสวดมนต์ สักพักก็เอนกายลงนอน ยิ่งดึกอากาศยิ่งเย็นลง จิ้งหรีดเลไลส่งเสียงเหมือนขับกล่อมให้หลับฝันดี ลมหายใจทอดยาวสม่ำเสมอ ทุกคนหลับลึกเหมือนอยู่ในภวังค์ เวลาในป่ายามค่ำคืนดูแสนเนิ่นนาน เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น หูได้ยินแว่วๆแผ่วจาง จับต้นจับทางไม่ได้ชัดเจน ได้ยินเสียงเหมือนมีคนแห่ค้องกองกลางศาสตร์ มีเสียงคนโห่ร้องอย่างสนุกสนาน พรานคนหนึ่งสะดุ้งตื่นลืมตา แล้วตั้งใจฟัง พอฟังแล้วหูไม่ฝาดแน่ๆ จึงค่อยๆปลุกคนอื่นให้ลุกขึ้นมาฟังด้วย เสียงแห่ประโคมดังขึ้นเรื่อยๆ และจับทิศทางไม่ได้ บางทีก็เหมือนอยู่ใกล้ บางทีก็เหมือนอยู่ไกล เสียงผู้คนมากมายโห่ร้อง เหมือนกับมีงานเลี้ยงฉลอง มีเสียงผู้คนคุยกัน แต่ฟังไม่ได้ศัพท์ เดี๋ยวดังขึ้น เดี๋ยวเบาลง จนแทบจะไม่ค่อยได้ยิน แล้วก็เงียบไปในที่สุด กลุ่มพรานทั้งหมดต่างนั่งกอดเข่าแล้วตะลึง หนึ่งในพรานอดสงสัยไม่ได้ กระซิบถามเพื่อนว่า นั่นเสียงอะไรกัน อย่าเพิ่งถามตอนนี้ ให้รีบนอนก่อนดีกว่า เมื่อเพื่อนปรามจึงนอนลงอีกครั้ง หลับตา แต่ใจยังตื่นเต้นอยู่ หูได้ยินเสียงใบไม้หล่น แกรก แกรก ชัดเจน พลันก็มีเสียงดังขึ้นมาอีกรอบ ทว่ารอบนี้ไม่ใช่เสียงประคอง เสียงกรอง แต่เป็นเสียงร้องไห้ วิเวก โหยหวน โศกเศร้า เสียงร้องแสนเวทนา เหมือนกับจะขาดใจ มีเสียงพูดคำหนึ่งพอฟังออกเป็นคำพอฟังแล้วก็น่าขนลุกเขาพูดว่า เอาตายเอาตาย ทุกคนได้ยินแต่ไม่มีใครกล้าลุกได้แต่นอนฟังเสียงนั้นอย่างขวัญผวาจนกระทั่งหลับไปถึงรุ่งเช้าตะวันเริ่มขึ้นจากขอบฟ้าสีส้มๆแต่แต่ยังไม่พ้นขอบเขา แสงยังสลัวสลัวพอให้เห็นลายมือ จึงพากันไต่ลงมาจากห้างทีละคน แล้วมาปรึกษากันด้านล่าง ต่างลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าน่าจะเป็นเพราะเอาซึงออกจากถ้ำนั้นติดไม้ติดมือมาอย่างแน่นอน จึงตัดสินใจเดินกลับไปที่ถ้ำนั้นเพื่อเอาซึงไปคืน แต่พอไปถึงปากถ้ำเท่านั้นใจคอมันตีบตันไม่อยากจะเข้าเอาเสียเลย ทุกคนต่างค่อยย่างค่อยก้าวอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งมาหยุดตรงผนังถ้ำที่เดิมมันเคยแขวนอยู่จัดการเอาซึงห้อยคืนแล้วหัวหน้าพรานจึงพาทุกคนกล่าวคำขอขมา พอกล่าวคำขอขมาจบมีลมพัดเข้าถ้ำมาวูบใหญ่ มีกลิ่นเหม็นสาบเหมือนเนื้อเน่า พรานหัวหน้าพูดว่าเขาคงไม่พอใจ ที่ไปเอาของของเขามาเล่น ทุกคนเดินกลับออกจากถ้ำด้วยความเงียบงันต่างฝ่ายต่างนิ่งไม่พูดอะไร จากการเก็บข้าวของเดินทางกลับ ตลอดทางไม่พบเจอตัวอะไรเลย ทั้งกลุ่มกลับถึงหมู่บ้านมือเปล่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยซึ่งนับว่าแปลกมาก ทั้งหมดเอาเรื่องนี้ไปถามพ่อเฒ่าพานวัยเก้าสิบกว่าว่าสิ่งที่พบเจอมานั้นมันคืออะไร เมื่อพ่อเฒ่าพานฟังจบมีสีหน้าตกใจ แล้วบอกว่า สูทั้งหลายไปเจอได้อย่างใด สถานที่นั้นเป็นที่บอกควรไปบอกควรเห็น มันเป็นอย่างไรล่ะพ่อเฒ่า สถานที่ตรงนั้นมีชื่ออยู่ เขาเรียกต่อๆกันมาว่าดอยคูบ ดอยอาถรรพ์อันเจ้าพญาตนเก่าแก่ในอดีตกาลนานมาแล้วหลายร้อยปี ได้เอาของของท่านมาเก็บรักษาไว้ คำบอกเล่าต่อๆกันมาว่าพระยาท่านฝากคำไว้ ว่าหากมีบ้านใดมีงานฉลอง ต้องการจะใช้สอยเครื่องคล้องกองประโคมหรือเครื่องครัวอันใด ก็มาเอาใช้ได้ แต่เสร็จเรียบร้อยแล้วต้องเอาไปคืนเหมือนเดิม เมื่อก่อนคนมีศีลธรรมคืนข้าวของครบทุกชิ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เกิดมีคนโลภแอบซ่อนของไว้ที่บ้านไม่ยอมส่งคืน คนผู้นี้อยู่ได้ไม่นานก็ต้องนอนเหยียดยาวตายโดยไม่รู้สาเหตุ ว่ากันว่าท่านเกลียดคนไม่ซื่อตรง เมื่อใครคิดขโมยของท่าน ท่านจึงเอาถึงตาย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าไปยืมของใช้จากท่านอีกเลย สถานที่นั้นจึงถูกเก็บไว้เป็นความลับตายไปพร้อมกับพ่อเฒ่าแม่หม่อนจนไม่มีใครรู้จัก นี่ดีนะพวกแกเอาของไปคืนท่าน หาไม่คงกลายเป็นผีเฝ้าป่าไปเสียทุกคนแล้ว ทุกคนที่ได้ฟังต่างอึ้งตะลึงกับคำของพ่อเฒ่า ขนหัวรุกขนแขนลุกวาบวาบ เป็นบุญหนักหนาที่รอดชีวิตกลับมาได้ตั้งใจว่าตลอดชีวิตพานนี้จะไม่ย่ำ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่